ต้องเรียกว่าหนักหน่วงจริงๆสำหรับอำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลารอบนี้นะคะจุดที่ดิฉันยืนอยู่ในขณะนี้ก็คือบริเวณสี่แยกนะคะซึ่งเป็นเส้นทางเข้านะคะถนนเส้นนี้เป็นถนนสายหลักก็คือถนนเพชรเกษมสายสี่สิบสองนะคะที่จะเชื่อมต่อไปยังอำเภอหาดใหญ่ค่ะคุณผู้ชมอยากให้เห็นบรรยากาศด้านหลังนะคะว่าตอนนี้น้ำนั้นเต็มพื้นที่ถนนแล้วนะคะรถไม่ว่าจะเล็กหรือใหญ่นั้นไม่สามารถที่จะข้ามผ่านไปได้รถบางคันนั้นถึงแม้ว่าพยายามที่จะฝืนขับเข้าไปแต่ว่าอย่างที่เห็นค่ะจมน้ำอยู่หลายคันเลยนะคะที่เห็นไกลๆนั่นก็คือบริเวณสี่แยกลพบุรีราเมศนะคะซึ่งจุดนี้ถูกตัดขาดค่ะในส่วนของรถบรรทุกต่างๆนะคะซึ่งส่วนใหญ่จะต้องบรรทุกสินค้าไปส่งที่สามจังหวัดชายแดนภาคใต้หรือว่าที่ประเทศมาเลเซียตอนนี้จอดสนิทเลยค่ะเป็นทางยาวหลายสิบกิโลเมตรเลยนะคะบางคนให้ข้อมูลว่าพวกเขาจอดรอน้ำมาตั้งแต่เมื่อคืนคาดว่าช่วงเช้าสถานการณ์จะดีขึ้นแต่ไม่ใช่ค่ะสถานการณ์นั้นกลับเลวร้ายลงนะคะเดี๋ยวลองไปคุยกับพี่อีกสักคนนึงนะคะเหมือนเจ้าของรถคันนี้ค่ะเมื่อกี้ได้คุยนะคะเขาบอกว่าเดินทางมาจากนะคะในส่วนของภาคเหนือค่ะแล้วก็เพื่อที่จะไปส่งกล้วยไม้นะคะที่สุไหงโกลกแต่ว่าตอนนี้ก็ยังคงจอดอยู่นะคะเพราะไม่สามารถที่จะฝืนน้ำออกไปได้นะคะรถสิบล้อบางคันที่ถึงมั่นใจว่าจะสามารถที่จะข้ามผ่านไปได้แต่ก็ผ่านไปไม่ได้นะคะเมื่อสักครู่ค่ะในส่วนของเจ้าหน้าที่ปภนั้นพยายามที่จะนำเรือท้องแบนนะคะมาช่วยอพยพชาวบ้านที่อยู่รอบบริเวณนี้แต่ว่ากระแสน้ำที่ค่อนข้างจะรุนแรงนั่นเองทำให้ไม่สามารถที่จะนำเรือเข้าไปช่วยเหลือได้นะคะ เมื่อสักครู่ค่ะมีในส่วนครอบครัวหนึ่งนะคะพยายามที่จะอพยพบุคคลเปราะบางนะคะออกมาเป็นคุณตาท่านหนึ่งค่ะอายุแปดสิบแล้วนะคะคุณตาบอกว่าเกิดมาจนถึงอายุแปดสิบปีที่นี่ไม่เคยเกิดน้ำท่วมนะคะต้องเรียกได้ว่าการจราจรเส้นทางที่จะไปจากพัทลุงนะคะไปสู่อำเภอหาดใหญ่ผ่านไปสามจังหวัดตอนนี้ยังไปไม่ได้นะคะหลายๆคนสอบถามดิฉันเข้ามาว่าถ้าจะเดินทางไปยังสนามบินหาดใหญ่เนี่ยไปได้ไหมต้องบอกว่าถ้าจากพัทลุงตอนนี้ยังไปไม่ได้นะคะเว้นแต่ว่าคุณจะมีเรือท้องแบนที่จะพาคุณไปนะคะและแน่นอนว่า เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะคะนอกจากเป็นอุปสรรคในการเดินทางแล้วนะคะในส่วนของบ้านเรือนของชาวบ้านรอบบริเวณนี้ก็ถูกน้ำท่วมได้รับความเสียหายเช่นกันนะคะ หนึ่งในความเดือดร้อนหลักๆของการน้ำท่วมในครั้งนี้เพราะว่าประชาชนส่วนใหญ่นั้นไม่ได้มีการเตรียมตัวมาก่อนนะคะเพราะว่าไม่เคยเกิดน้ำท่วมในลักษณะนี้เพราะว่าน้ำที่เข้าท่วมหาดใหญ่รอบนี้แตกต่างจากหลายๆรอบที่ผ่านมาเพราะว่าน้ำส่วนใหญ่เมื่อก่อนเข้าท่วมหาดใหญ่เนี่ยจะมาจากอำเภอสะเดานะคะซึ่งจะมีเวลาประมาณ สองถึงสาม วันชาวบ้านก็จะสามารถที่จะขนย้ายเข้าของได้ทันแต่ว่ารอบนี้น้ำมาจากฝนซึ่งเข้าท่วมที่บริเวณเขาคอหงนะคะรวมถึงอำเภอนาหม่อมซึ่งเป็นอำเภอใกล้เคียงค่ะทำให้เข้าท่วมหลายคนจึงไม่ทันตั้งตัวไม่ได้มีการกักตุนสินค้าไม่ได้ขนย้ายเข้าของจึงเสียหายอย่างหนักค่ะ